สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำการใช้เว็บไซต์ Affiliate ที่มีชื่อว่า Involve นะครับ ซึ่งเว็บ Affiliate คืออะไร Affiliate คือการที่เราคล้ายกับการมันเป็นรายการหารายได้แบบหนึ่ง การเป็นการหารายได้ออนไลน์แบบหนึ่งนะครับ ที่ปัจจุบันยังใช้ได้อยู่ เพราะว่ายังมีหลายเจ้าที่ให้ บริการทางด้าน Affiliate มากมาย ซึ่งตรงนี้ Affiliate คือเราจะต้องกินเราคล้ายๆกับการกินค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำ Affiliate ก็คือแปลตัวคือการแนะนำสินค้า ถ้ามีคนคลิกลิงก์แล้วเกิดการซื้อขึ้นมา เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนั้นๆ ครับผม ซึ่งตรงนี้ผมอยากแนะนำเว็บใหม่ก็คือชื่อเว็บไซต์ involve.asia นะครับ ลองไปเล่นกันดูแต่จริงๆแล้วใจผมอะอยากที่จะแบบเดี๋ยวมีเวลาก็คือจะแนะนำให้ว่ามันเล่นยังไง สมัครยังไงเป็นต้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะให้มาดูคร่าวๆก่อนวิธีการทำ Involve Asia ในการใส่ลิงก์ในการแกะลิงก์ แล้วก็คัดลอกลิงก์ไปใส่ในเว็บของเรานะครับ ถ้าใครไม่มีเว็บไม่เป็นไร ในช่องของผมมีสอนวิธีการสร้างบล็อกฟรีอยู่แล้ว ก็เอามาใช้แทนเว็บได้นะครับ แต่ว่าส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการหา content มาใส่ นะครับ ว่า content ที่เราอยากได้เนี่ยแล้วสินค้าที่เราต้องการโปรโมทที่จะทำ Affiliate มันสอดคล้องกันไหม คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ AI มันช่วยได้เยอะเลยนะในการคิด content คือไม่ต้องไปจ้างนักทำ content อะไรแล้ว ถ้าใครอยากจะรู้ว่า content ที่ดีที่ สามารถ generate ได้เนี่ย ในปัจจุบันมีอะไรบ้างก็คือในช่องผมมีแล้วนะฮะลองไปหาดูยกตัวอย่างเช่นของ Chat GPT นะครับ ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวที่ work เลยแล้วก็ยังฟรีอยู่ครับผมแล้วก็มันเป็นตัวที่อัปเดตอยู่เรื่อยๆ อัปเดตฐานข้อมูลอยู่เรื่อยคือตัวนี้นะครับ ซึ่งสมมุติผมทำในเรื่องของ เกี่ยวกับ ไอเดียผมอะก็คือเนี่ย เอ๊ะถ้าเราอยากจะลอง ทำ content ที่เกี่ยวกับการเลือกซื้อนาฬิกาข้อมือทำอย่างไรนะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะให้สอนละเอียดก็คอมเมนต์มานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ติดตามกันก่อนนะให้เป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับ ต่อนะฮะก็ยกตัวอย่างเช่นผมได้หัวข้อแล้ว topic ก็คือสำคัญแล้ว ก็คือการเลือกซื้อนาฬิกาข้อมือ ผมก็พิมพ์ลงไปว่าเนี่ยอยากจะได้ content นี้นะทางแชท ตัวแชทตัวนี้ฮะ ก็ คิดออกมาให้เราแล้วนะครับ ว่าจะเป็น content ยังไงนะฮะหรือถ้าใครอยากจะได้แบบ คิดว่า ตรงนี้อาจจะไม่พออยากจะเพิ่มก็สามารถทำได้เช่นอย่างไรดี เช่นเหมือนการเลือกซื้อนาฬิกาข้อมือ หรืออยากจะเพิ่ม topic ในเรื่องของ นาฬิกาข้อมือที่ดีมีอะไรบ้าง อะไรเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเป็นการเล่นในเรื่องของบทความให้บทความมีการต่อยอดมากขึ้นนะครับ หรืออย่างเช่นผมอาจจะใส่คำว่ารูปแบบนาฬิกาข้อมือ อันนี้ผมทำให้ดูเลยนะฮะรูปแบบนาฬิกาข้อมือนะครับ ผมก็ enter เข้าไป ตรงนี้ถ้ามันไม่ติดยังไงอาจจะเกิดการ error นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เราก็ refresh มัน แล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าคนใช้งานตรงนี้อาจจะมีจำนวนมากอยู่นะครับเราก็ refresh แล้วเราก็พิมพ์ใหม่ๆนะครับ รูปแบบในการข้อมือเรากด enter เข้าไป ตรงนี้ปล่อยให้ตัว AI เนี่ยมัน คิดว่า content จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเว็บนี้ดีมากเลยนะครับตัวแชทตัวนี้ นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเล่นตัวนี้แล้ว ผมก็แนะนำตัวหนึ่งก็คือเป็น ในรูปแบบของ Line เป็น AI ของ Line ที่ชื่ออลิสานะฮะเนี่ยก็คือดูในช่องผมก็จะมีบอกแล้วว่าจะต้อง add น้องอลิสายังไงใช้งานยังไง แล้วก็ตัวอลิสาเองอ่ะตัวบอทตัวเนี้ย AI ตัวเนี้ยก็สามารถ gen รูปได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรูปเนี่ยก็อาจจะไม่ติดลิขสิทธิ์ก็หมดปัญหาคล้ายๆกับหมดปัญหาเรื่องนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าในเรื่องปัจจุบันเนี่ยลิขสิทธิ์ก็คือรุนแรงแล้วก็ในเรื่องของการหารูปภาพถ้าคุณไม่ได้แบบเสียเงินรายปีหรือรายเดือน คือผมก็มีซื้ออยู่นะกับทาง Freepik อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องระวังเรื่องนึงระวังนิดนึงนะครับเอาไว้นิดนึงตรงนี้ระหว่างที่เขา generate อยู่นะครับ เราก็รอ ระหว่างนี้คุณก็ไปเตรียมเว็บไซต์อะไรของคุณไปหารูปภาพอะไรบาบาได้หมดเลยนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่การหา บทความพอได้บทความแล้วเนี่ยโอเค แล้วเสร็จแล้วแล้วเราก็ ก๊อปบทความนี้ไปใช้นะครับ ยกตัวอย่างนี้นะ ผมทำให้ดูนะครับ นี่ผมก็ทำบ้างแล้วล่ะนะฮะอันนี้ก็คือผมทำในบท WordPress นะครับ ถ้าใครยังไม่เชี่ยว WordPress เนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนนี้นะครับ เนี่ยผมก็ทำแล้วนะฮะ เนี่ยในการข้อมูลมีรูปแบบ อย่างไรบ้างนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมขอย้ายเว้นทีหนึ่งเพราะว่าเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็มี topic มากขึ้นด้วยนะครับ ในการข้อมือมีรูปแบบอย่างไรนะฮะตรงนี้ผมก็ทำไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น heading นะฮะเพราะว่ามันจะได้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็มีรูปแบบหลากหลายแบบตรงนี้เราอาจจะเว้นวรรคนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะให้ในส่วนของ ทางผู้อ่านเนี่ยเขาได้อ่านจริง ๆนะครับ ดูแล้วแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะดูแล้ว ไม่ ดูแล้วสบายตาครับ ให้สบายตามากขึ้นนะไม่ใช่ดูแล้วแบบเอ้ย ลงอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ต้องมีการ เว้นให้เขาดูง่ายอ่านง่ายขึ้นนะครับ ส่วนนี้ เดี๋ยวผมก็ทำเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเคเราได้ในเรื่องของ content แล้วนะครับ สวยงามแล้วตรงนี้เดี๋ยวก็อาจจะไปเพิ่มรูปเพิ่มอะไรตรงนี้ก็ว่าไปนะฮะส่วนนี้ต่อนะครับ คราวนี้เราจะมาเอาตัว Link Affiliate นะครับ ก็เข้าเว็บไซต์นี้เป็นสมัครอะไรให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็พูดถึงเรื่องรายการเนี่ย ผมก็นึกถึง แบรนด์ไหนบ้างที่เขาขายนาฬิกา หมายถึงว่าขายแบบรวมหลายยี่ห้อ แบรนด์แรกที่ผมนึกถึงเลยก็คือ King Power นะครับนาฬิกาเขาเยอะมากนะฮะจริงๆก็มีแบรนด์อื่นนั่นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ก็เข้ามาในเรื่องของพอเข้าหน้า dashboard อะไรเนี่ย แล้วก็ search หรือว่าข้างล่างนี้ก็จะมี list เดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดอีกทีนึงนะนี่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะเสร็จแล้วผมก็เจอ King Power ผมก็เลือกมันเลยนะครับเนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเป็น Home Delivery ด้วยอะไรเงี้ยฮะโอเค แล้วก็ในการของ King Power ก็ถูกระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ Copy link ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปเอารูปได้เลยนะฮะรูปอันนี้ก็คือเรากด Preview เข้าไปนะฮะตรงนี้เลย เราก็จะเห็นรูปแล้วนะครับ เราจะกด Save Image หรือว่าจะ Copy เดี๋ยวผม Copy นะฮะแล้วก็ไป paste ลงมานะครับ อันนี้ก็คือเราก็ paste ตรงนี้เลยนะฮะสวยงามเลยนะครับ ส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็ให้อยู่ตรงกลางนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของการเอาลิงก์มาเรากด Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ฮะใส่ลิงก์เข้าไปนะครับ เพื่อที่นับว่าเป็น Affiliate ที่สมบูรณ์แล้วนะครับส่วนนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะรู้ละเอียดมากขึ้นเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมทำเป็นเรื่องของการสมัครเว็บไซต์นี้ให้ดูเลยนะฮะของ involve.asia เนี่ยเพราะจริงๆเว็บนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นของทางอินโดหรือมาเลน่าจะเป็นมาเลนะครับ เป็นเว็บที่มาใหม่เลยนะฮะตัวนี้ก็สามารถทำในเรื่องของการเพิ่มรายได้ออนไลน์ได้นะครับ ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าใครยังไม่มีตัวเว็บก็สามารถที่จะไปเล่นในเรื่องของตัวบล็อกก็ได้นะฮะ Blogger Blogspot อะไรได้หมดนะครับ แล้วเราก็ publish มันไปแค่นั้นเองนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับไลฟ์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ